สวัสดีครับทีมงานนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ นี่ครับ เจ้าคณะใหญ่จัดแล้วครับนี่ของแท้เลยนี่ บักใหญ่บักเอฟเลย
เพิ่นน่ะ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่
ก็ไล่มาพูดแท้
ที่ดีเนาะ โอ้ตัวใหญ่เห็นนกเอานี่ หาบักแดนี่บักหัวแตกเตี่ย
หัวแตก
มาแล้วครับผม เจ้าคณะใหญ่จัดแล้วครับบ่ไกลบ่ไกลแล้วครับหากินรอบบ้านนี่ครับ สนามมาเฮาคือเก่าแล้วครับ เลี้ยงคือเก่าเป็นบ่ตัวนี้
เลี้ยงตัวบัวมันคักๆเนาะ
บ่คักๆทั้งหายากเป็นบ่
เออเทหายาก
ปีนี้กำขาจักเที่ยแล้วนี่
เออห้องก็ปีนี้ห้องก็สิได้กำ
เฮาก็ได้กำ <laughs> เอาถือว่าหมานแล้ว นี่นะครับจัดผู้ละแต้มครับสองโตครับ บ่ได้เอาตัวเดียวทายสองเทื่อคือทีมงาน หมู่บ้านบางแคเลยครับเด้อ <laughs> อันนี้คือหลักฐานพยานมีนะครับ มันเอานกตัวเดียวไปทายเสาทายแรกนะครับผม <laughs> เสียนยามมาโอ้มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวค้อนแรกอีกผู้ละสองตัวท่าน ง่ายมองกันเด้อบาดนี้เด้อหมานเด้อมื้อนี้แหกดีแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับทีมงานนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ มื้อนี้เสียนยามก็จัดน้ำกลนแล้วเด้อครับโอ้เสียงดีนกตัวนี้ นกกุกเดียวเสียงกลางไปไงครับ มีเจ้าพุทโธพร้อมพุ่นน่ะ โอ้โพดแล้วนกตัวนี้ พาดมางามเถอะพยายาม สุดยอดครับหมานแล้วครับ หลังจากง่ายมากินเขาวหันได้แล้วจ้านี่ นกเขากันแล้วอิ่มเลย อิ่มแล้วอิ่มแล้วตัวนี้ก็ได้ อ้าวมาแล้วครับผมโอ้บ่ผิดหวังครับ สองเกลือนี่ไปน้ำกัน มาแล้วมาแล้ว เอาครับสวัสดีครับ
หวัดดี ทีม งานนกเขาตาฝั่งพอง เจ้าคณะตุน ร่องเจ้านาใส นกหมานจัดแล้ว บักลิ้วเฟื่อง บักลิ้วเฟื่องใส่ข้าวเดียว บอกว่า บักลิ้วเฟื่องหวยย่างเป็นแต้มที่หา ครับ ไปใส่บัก อ่างโอบักลิ้ว อ่างมากลับขึ้นมาบ่ เหียกบ่คู่ บ่ขันก็เลยสงสัย ว่าจัดแล้วต้องจัดแล้ว แมนอิหลี เออหมาแล้วเด้อ ผู้ละดินตาบตาบอยู่พอเอาเกียง ท่านสารวัตรพอใหญ่กองเซียนเบเซียนสดใส อาจารย์จิสดา สร้างวันสร้างเล็ก เซียนโนเซียนต่อยหมานบอนกอะหมานคักบอนกอะ บักเลี้ยวเฟือง ไปย่าง จัดแล้วจัดแล้วจัดแล้ว นกหมานก็ต้องเบ้าดู เอาลงมา ท่านอบต รัตนพงษ์เป็นจังได ใส่ข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ เพิ่นนี่ ตาบตาบตาบอยู่เพิ่นเห็นบ่ เอ้ย ต้นเจียหน่อย เจ้าคณะบอกว่ามาใส่นี่เด้อว่าซั่นว่า ลูกก็เลยมาใส่ เอา ลานค้อนที่สองที่เจ้า เอา ลงมาเบิ่งบาดนี่ สิจัดอีกบ่ บัก กะจังหันกำลัง จักเสียงใด นะครับ นกมันหลายหลาย เอาสิใส่ค้อนไก่เก่าไว้ก่อน นกหมานเป็นจังซี่ละ เป็นจังไดบาด โอ้ย เอาบ่ทันได้มีลายคอ อ้าว
สวัสดีครับ ทีมงานนกเขาตาฝั่งพอง วันนี้เอานกใหม่ออกแอบครับ ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ จัดแล้วครับ ศรีธนญชัย เข้าพะเนียดเทื่อแรกครับผม เข้าพะเนียดเทื่อแรก เมี้ยนแล้ว เมี้ยนแล้ว นี่แหละครับ ใหม่เลยครับ นกใหม่เลย เอาเบิ่งผลขนแตกซะ หลังศูนย์สร้างครับ ว่าสิมาใส่บักสองกุก จักหนีไปทางไหน มิดซีรีเลยครับ แอบนกใหม่ครับ นี่ เจ้าศรีธนญชัย ครับผม เข้าพะเนียดเทื่อแรกครับ แหกหมานไปเลย หมานแล้ว หมานแล้วครับ ออกเทื่อแรก นับแต้มหนึ่งเลยครับ หนึ่งแต้มครั้งแรก หนึ่งตัวแล้วครับ นั่น แน่นอนครับ แน่นอน นี่แหละครับผม เจ้าศรีธนญชัยครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
นกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ มื้อนี้มาต่อนกผู้เดียวครับ หม่องเขากู้มันใหม่ๆ ครับ ปลูกมันใหม่ๆ ครับ หมานแล้วครับ จันเจ้าหมานแล้วครับ ดิ้นบับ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 แล้วครับนี่ จักสินกผู้หรือนกแม่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ มาใส่ผู้เดียว โอ้ หมานครับ นกลงกินครับ ติดแล้วครับ เมือบ้านได้ครับ โอเคครับ จบคลิป
สวัสดีครับพี่น้องตะฟังพ่อง จัดแล้วครับ20 นาที มีขัดมีหนุน โยนพิกัดป่าอิติปัตนะมาคือกระทายวัน อยู่ระหว่างบ้านน้องเบนกับบ้าน นนพยอมเลาะทางรถไฟครับเพราะยังของจัดแล้วอ่างสามมาสั่นจนสั้น ครับจบคลิปครับ
พี่น้องทีมนกเขาตะฟังพ้องครับ ท่านสอท่อ มือนี้ค่อนแรงครับก็เอา นกไม้มาแอบน้ำละ เอาบัก ริ้วของแถมละครับมา จัดอีกแล้ว หลังจากที่เอามา เทือที่สองที่สามจัง ส่งสิเขาท่าจังหน่อย เอาลงเบิ่งกันนะตัวนี้มาวนหลายเที่ยละ ได้ยินเสียนว่ามาวนหลายเที่ยแล้ว พูด ใส่เบิ่งกันนะเอาลงมากันนะ โอ้พอออกกับมา ส่ง ถ่ายกล้องให้ได้ถ่ายรูปให้ได้ เอา ถ่ายอีกแล้วเด้อพะเนียดสร้างมัน ข้านกดีแท้ว่าพะเนียด เทนนี่อันสองดาวบ่ปานใดวะครับ โอ้ขนแตก เอา ดูกันนะเป็นตัวไหนคือตัว มันกุยถวยเลย เอา นี่แหละครับโอ้ตัวเพิ่นโอ้ เขียบจนได้นี่แหละครับตัวเพิ่นน่ะ เอา
สวัสดีครับพี่น้องนกเขาตาฟังพ้องครับมือนี้มาเล่น ภูเขานะครับผู้เดียวครับผมภูเขา เนาะเขาสวนกวางครับ ได้นกผู้อีกแล้วครับมือนี้ นะครับบอเก่าเลยนะครับนอบอบัก สามมือคู่แล้วครับบอนี่ นะครับได้อยู่ต้นนี้นะครับ มือนั้นได้อยู่ฟังพูนครับ มือนี้มาขามาใส่ฟังนี้ครับผมก็ถือว่า งามอยู่ครับต้นมันนะต้นไม้งามอยู่ครับต้นไทร เนาะถือว่าผ่านครับผม เอามาแล้วครับมือนี้บักอ้างครับผมบักอ้างเอาบักอ้างมา ช่วงค่ำๆครับมาจากสารคามครับมือนี้ เฝ้าว่าสันครับผม <laughs> โทรหาพยาบาลเพิ่นกับบ่อยู่เพิ่นไปต่อนกจักต่อทางได้ครับผมไปบ่ถือก็เลยแวะมาหม่องเคยมาครับผม มาแล้วครับผมนก เขามาเหียกใส่กันคันเป็นบักสองกุกเด้อครับ ผมมางวดก่อนนั่นโอ้ยจะเป็นจังครับ แต่ว่าเบิ้งหัวเบิ้งหยังแล้วก็ว่าแม่นนกสองกุกแล้วครับนี่หัวเปเปยาวๆนี่ นะครับเอาจังไดก็ มาแล้วครับผมบ่อนี่ถือว่าใส่ได้ครับผมเอาไปอีก ตัวหนึ่งครับผมตัวนั้นสามมือครับเหียก นะครับมือขึ้นนี่คู่ครับมือขึ้นนะเปิดไฟขึ้นตัวนั้นครับใส่ได้อยู่ครับนกผู้เอาจะล่องเลี้ยงเบิ้งนะครับ คัดเบิ้งนะครับให้พี่น้อง นกเขาตะฟังพ้องลองเบิ่งครับผมเพื่อมัน จวดเนาะ ครับมาแล้วครับผมสวัสดีครับ